ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มารีวิวค่าพลังและก็แนวทางในการอัพแพ็กอาร์เซนอลนะฮะ CLUB SELECTION ของอาร์เซนอลนะครับผมมีใครกันบ้างนะเอาจากล่างไปบนแล้วกันนะครับผมคนแรกเลยมา กองหลังรับโฮลดิ้งนะฮะปรึบรับปรึบรับนะครับผม แนวทางการอัพก็คือ lower 4 aerial 7 แล้วก็ defense 12 แค่นี้เลยว่าแต่เกมรับดีนะ นะเกมรับดีนะ overall 90 นะครับผม ส่งสั้น 71 ลูกโหม่ง 80 นะฮะเกมรับ 87 engagement 90 tackling 87 aggression 88 นะฮะ speed 72 พลังการยิง 71 กระโดด 80 แข็งแกร่ง 82 stamina 76 นะเกมรับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ รับโฮลดิ้งมา คนที่ 2 ไปให้ไวนะครับผมโทมิยาสึนะฮะคนนี้ 92 แบ็คขวานะ 92 เป็นแบ็คขวาแนวทางการอัพก็คือ ส่งบอล 4 ครองบอล 4 dex 4 lower 12 aerial 4 แล้วก็ defense 8 ไม่มีเศษ นะครับผม stat ก็ ball control 77 เลี้ยงบอล 74 และบอลกับตัว 77 ส่งสั้น 76 เปิดบอล 72 ลูกโหม่ง 75 นะเกมรับ 84 engagement 84 tackling 88 aggression 85 speed 85 speed ต้น 75 พลังการยิง 77 กระโดด 85 แข็งแกร่ง 82 นะ balance 75 stamina 92 ก็ได้ stamina ไปนะโทมิยาสึโอเค มา ชินเชนโก้นะครับผม ชินโก้เนี่ย94นะ94 ในทางการอัพก็คือ ส่งบอล 4 ครองบอล 4 dex 8 lower 12 เลย aerial 4 แล้วก็ defense 8 เป็นแบ็กซ้ายก็เน้น stamina เหมือนกันนะ stat ก็คือเกมรุก 79 ball control 82 เลี้ยงบอล 79 นะฮะแล้วบอลกับตัว 80 ส่งสั้น 82 เปิดบอล 83 ความโค้ง 76 เกมรับ 77 engagement 80 tackling 80 aggression 84 speed 84 speed ต้น 84 พลังงานยิง 88 กระโดด 71 นะฮะ balance 86 แล้วก็ stamina 94 ก็เน้น stamina นะครับผมเป็นแบ็คที่ เน้นจบสกอร์ก็คือแบ็คที่หาช่องให้ตัวเองได้ยิง นะครับผมชินโก้ฮะ จอจินโย่ว่ะ 93 นะฮะ 93 ในทางการอัพก็คือส่งบอล 4 ครองบอล 4 lower 7 aerial 4 แล้วก็ defense 12 ก็นั้นเกมรับอยู่แล้วนะครับเป็นกลางรับนะ ฮะ ball control 85 เลี้ยงบอล 78 และบอลกับตัว 86 ส่งสั้น 90 โคตรดีเลยนะเปิดบอล 87 นะเกมรับ 86 engagement 93 tackling 88 aggression 91 รับก็ได้นะฮะพลังงานยิง 80 แข็งแกร่ง 71 balance 72 แล้วก็ stamina 86 นะเด่นๆก็เกมรับ กับส่งสั้นเปิดบอลที่ค่อนข้างดีเลยจอจินยูนะฮะ แล้วก็ มี กาเบรียลนะครับผม กาเบรียลมาติเนลลี่นะฮะไปสิ มันไม่ไปให้ว่ะนะกาเบรียลมาติเนลลี่ โอเคมาละ ปึ๊บปรับปึ๊บปรับมีเศษ2ว่ะ เศษ2ว่ะเศษ2นะ94นะปีกซ้าย ในทางการนับก็คือจบสกอร์2ส่งบอล8ครองบอล8ได้8 โลเวอร์8โอเค ทุกอย่าง88นะครับผมเกมรุก84 ball control 86เลี้ยงบอล90ระเบิดกับตัว85นะฮะ ส่งสั้น75เปิดบอล77จบสกอร์74 Aggression 71 speed 91 speed ต้น93พลังงานยิง79 balance 87แล้วก็ stamina 84นะก็เน้นความเร็วเน้นครองบอลอยู่แล้วนะครับผมกาเบรียลมาติเนลลี่นะฮะ เรมสเดลคนนี้ เรมเดล93นะแนวทางการนับก็คือ aerial 4 โก18 โก28 โก36นะครับผมอุ้ย ยืนตำแหน่งโคตรเจ๋มนะกระโดด87โดดสูงนะครับผม goalkeeping 83นะจับบอล78ปัดบอล80ปฏิกิริยา87แล้วก็ยืนตำแหน่ง91แต่จับบอลเนี่ย81เอ้ย78เนี่ย อาจจะจับไม่อยู่นะบางทีอาจจะมีแบบจับปุ๊บหลุดมือจับแล้วแบบ เรียกว่าไงดีวะ จับแล้วปล่อยลงดินก่อนแล้วก็จับอีกทีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบจับหนึบจับหนึบนะครับผม ประมาณนั้นนะฮะสำหรับเรียมสเดลนะฮะ แล้วก็จะมีปาเต้นะครับผม ปาเต้เนี่ย94นะ แนวทางการนับก็คือส่งบอล4ครองบอล4 deck 2 lower 8 aerial 4แล้วก็ defense 12นะฮะ ball control 81เลี้ยงบอล80และบอลกับตัว84 2สั้น82เปิดบอล82นะเกมรับ85 engagement 86 tackling 88 aggression 90นะฮะ speed 81พลังการยิง93ยิงไกลนะฮะกระโดด78แข็งแกร่ง82แล้วก็ stamina 84นะครับผมตัวยิงไกลเลยนี่หว่า พลังการยิง93แล้วก็คนสุดท้ายนะครับผม นักเตะที่ดีสุดในชุดนี้กาเบรียลเจซุสนะแนวทางการนับก็คือจบสกอร์8ครองบอล4 deck 12 โลเวอร์7 aerial 4นะฮะก็เกมรุก90 ball control 83เลี้ยงบอล84และบอลกับตัว81นะจบสกอร์84ลูกโหม่ง76ความโค้ง77 speed 85 speed ต้น92พลังการยิง80นะกระโดด79 balance 96แล้วก็ stamina 86นะครับผมก็เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดนะสำหรับกาเบรียลเจซุสเวอร์ชันนี้โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับรีวิวค่าพลังแล้วก็แนวทางในการอัพนะ CLUB SELECTION ของอาร์เซนอลนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.